โยมาอยู่ในเกม FREE FIRE กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นโหมด หมาป่าเดียวดาย1-1นะครับผมกันอีกดีกว่านะครับผมอยาก เซียน1-1ครับผมคันมือ อยากลองของครับผมโอเคเดี๋ยวมาเล่นดูครับผมว่า จะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับผมยังจะไหวไหม กดแม่งไปเลยแล้วกันครับผมมา เดี๋ยวก็ได้รู้ครับผมไหวไม่ไหว ไอโหมดคนคลั่งแม่งเอาออกไปละ อยากเล่นโหมดคนคลั่งอ่ะตอนแรกโอ้โหมันเอาออกโอ้โหตัวนี้ มาส่งวัยรุ่นสร้างตัวอีกละ ไอ้เหี้ยเล่นแต่สองปืนกระบอกเนี่ย ลูกซองกับไอ้ปืนพกขยะขยะ โอเค มาครับ ไอ้เหี้ย ปืนอื่นมีไม่เล่น มาครับให้มันโดน โอเคแต่ว่าผมว่าผมพอได้อยู่ ผมก็ไม่ได้กากขนาดนั้น มาดิ โอเค พกก็ได้ครับผมลูกซองก็ดี พกก็ได้ลูกซองก็ดี โอเคหนีก่อนครับผมลูกซองผมยังไม่ไหว แต่พกผมพอได้อยู่ โอเค มาครับเปิดตัว เปิดตัวกันเลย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  ถ้าห้าวขนาดนั้นก็เปิดตัวกันเลย ว้าว ว้าวว้าว มา อากาศมันหนาว ขอร้องว่ามึงอย่าห้าวดิ ขอร้องว่ามึงอย่าห้าวดิ อ๋อวงบีบนะน่า วงบีบแบบบานาน่า ว้าว โอเคไม่เจ็บบ้างเหรอวะกูยิงไปขนาดนั้น โอเคครับผมปาไปก่อน เผื่อมีคนเฮ้ยโดนอยู่นะโดนอยู่นะ ขอร้องว่ามึงอย่าห้าวดิ ขอร้องว่ามึงอย่าห้าวดิ ไอสัตว์ออกมา โอเคปั๊มยาครับผม ก็ได้เรื่องนะ ว้าว ขอร้องว่ามึงอย่าห้าวดิโอ้โห มันไม่ตายเหรอวะ ดูเลือดดิ เฮ้ยเลือดมันเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ อย่างโกงเลยสัตว์ตัวนี้ โอเค ต้องให้มันจบใน รุ่นเราหรือเปล่า มา ต้องให้มันจบในราวเดียวครับผมไอตัวเหี้ยแบบนี้ ความเหี้ยมันเต็มระบบครับผม จะไป 2-3 สูบมันก็ไม่ได้ ขอร้องว่ามึงอย่าห้าวดิ ไอ้ซาน แดกตีนหรือแดกข้าวล่ะครับ มา โอ้โห ตัวมันโกงครับผมเพิ่มเลือดเองอัตโนมัติ มาครับผม Barrett ดีกว่ามึงกับกู ของแท้เขาวัดกันที่ sniper ครับผม แต่ว่าเด็กกระโปรงมันวัดกันที่ลูกซองแล้วก็พก มา ของแท้มามึง Barrett เลย เม็ดเดียวครับผม ให้มันเสียวกันไป เจอ โอ้โหเจ็บนะน่า โอเค อย่ามาเล่นลิ้น อย่ามาเล่นลิ้นแบบปิ้นตา มาดิ วุบ ไปไหนวะ เห็นมันขึ้นทางนั้นนะ โอเค quick scope เว้ย ไอเด็กน้อย ไปท่องจำอาขยานมา quick scope เว้ย quick เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่ออกวะ quick scope เว้ย นี่ครับผม กล้องมีไม่ต้องใช้ ไอ้สารไม่ใช่ quick scope no scope กล้องมีผมไม่เลงเลยเมื่อกี้ มา วัดผิดคนครับผม เจอใครไม่เจอไอ้สัตว์มาเจอเพชรฆาต ไอ้สัตว์ชะตามึงถึงฆาตแล้วน้อง โอเค ต้องเข้าใกล้มันก่อนครับผมไอ้ตัวนี้ ถ้าระยะไกลอาจจะสู้มันไม่ได้ครับผม สู้ได้หมดแหละเอาจริง โอเคทำไมมันหันเมาส์แบบยากจังวะอุ้ย อุ้ยยิงดิโอเค ยิงดิ อุ้ย มันไม่เห็นกูหรือไง อุ้ยโอ้โหโปรปะวะ โอ้โหหันมายิงเม็ดเดียวเข้าหัวเลยอะ แล้วตอนมันยืนนิ่งๆผมไม่ยอมยิงหัวมันนะ <laughs> กูก็หลอนนะสัตว์โอเค มาสไนอีกละได้หมด ของแท้เหมือนมันได้ยินที่ผมพูดอะ ว่าของแท้เขาวัดกันที่สไน แต่เสือกเอาลูกซองมาด้วยครับผม แล้วตัวนี้ของเทียม มา แต่ก็ได้เรื่องอยู่ไอสัตว์ของเทียมอุ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ เม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตายครับผม โอ้โห ไอ้หน้าสัตว์นี่กวนตีนละ โอ้โหไอ้เหี้ย สองรอบละ ไม่ทันได้ตั้งตัวครับผมมึงบ้าเปล่าไอ้สัตว์ดูดิ ผมกระโดดแล้วนะ โปปะวะ โอ้โห กูถามจริงโปไหมเนี่ย โอเค ต้องเรียกศรัทธาคืนมาครับผมมีดไป โอ้โห มันนำผมไปสี่ลาวะ โอเค ทำไมผมหันเมาส์มันยากจังวะ มัน3รอบติดๆเลยอ่ะ ถ้ารอบเดียวจะไม่ว่าครับผมรอบเดียว2รอบอาจจะฟลุกได้ แต่นี่มัน3รอบยิงแบบนัดเดียวเข้าหัวนัดเดียวเข้าหัวเลย คือที่มันนิ่งไปเมื่อกี้ไปเปิดโปรป่ะวะดูดิรอบนี้ถ้ามันปาไม่โดนหัวผมอีกเนี่ย ใช่เลย ตายดิมึงไงหน้าโง่ โอเค กูอะราชามีดไอ้สัตว์ มึงกระจอกไอ้สัตว์ได้แต่เปิดโปรไปวันๆมา คือมันนิ่งอะตอนแรกอะเห็นป้าที่ผมเล่นสไนรอบแรกอะ เหมือนมันนิ่งไปเปิดโปรหรือเปล่าก็ผมมาปุ๊บยิงหัวแบบ3นัดเลย ว้าวนี่ไงดูดิเข้าหัวอีกละ ชัดเจนครับผมโปร ไอ้สัตว์ตัวนี้โปรชัวร์ ตอนไม่เปิดโปรนี่ฝีมือโคตรงันๆครับผมพอเปิดโปรมาโห กระจอกอะโอเค แพ้โปรครับผมไม่เป็นไร ถือว่าเราแบบเล่นด้วยฝีมือแต่ว่ามันเล่นด้วยโปรไง โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกัน เจอกัน คลิปหน้า ครับผมโอ้โหยังเซ็งเลย แพ้โปรไอ้สัตว์เอ้ย คิดว่ามันโปรหรือเปล่า คอมเมนต์มาแล้วกัน